เรามาดูบุตรบริวารของคนวันจันทร์นะ เดือนกรกฎาคมเนี่ยเรามาเปิดไพ่พรหมยานกัน เป็นยังไง เชื่อฟังไหมมีความขัดแย้งกันไหม ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ บุตรบริวารของคนวันจันทร์ คือเขาจะต้อง มีภาระหน้าที่ มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบมากมาย ขอไพ่ขยายความนะคะ บุตรของคนวันจันทร์บุตรบริวาร หาเงินหมุนเงิน มีภาระในการหาเงินในการหมุนเงิน ซื้อมาออกไปซื้อมาขายไปหาเงินเข้ามาบริหารจัดการ ในครอบครัว ตัวนี้ เป็นวาระ หมายถึงว่า วาระสิ้นสุดลงสำหรับ การหมุนเงิน ไหม แล้วก็ตัวนี้คือความสำเร็จ คือมันสิ้นสุดวาระของการหมุนเงินการหมายถึงว่ามัน เงินติดขัดใช่ไหมช่วงนี้เงินจะไม่ติดขัดแล้วนะต่อไปก็จะประสบความสำเร็จแล้วนะ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลปกปักรักษาอยู่ อันนี้คือบุตรบริวารเนาะ หรือว่า อีกอย่างหนึ่งคือ ภาระหน้าที่ ที่ใช้เงินเนี่ย ใช้เงินหมดแล้วนะ <laughs> ใช้เงินหมดแล้วนะ หาใหม่ขอใหม่ <laughs> เหมือนการสิ้นสุดของการหมุนเงินการหาเงิน อันนี้คือบุตรบริวารนะ บางคนก็ ต้องรับภาระหน้าที่อย่างหนัก บางคนก็หมุนเงินอยู่หมุนเงินไม่ทัน บางคนก็ สิ้นสุดการหมุนเงินแล้วหรืออาจจะเป็นช่วง ไปค้าขายข้างนอกมาแล้วถึงเวลากลับเข้าบ้านแล้วไปค้าขายเสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว ต่อไปก็คือมีประสบความสำเร็จบางคนก็ประสบความสำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลช่วยเหลือด้านการเงินนะคะ